ตอนนี้เราอยู่ที่อยุธยานะครับ นี่คือวัดขนอนใต้นะครับ ครับคลิปนี้เฮาสิพา มาชมค้างคาวแม่ไก่กันนะครับ ตอนนี้ประเทศใหม่นะครับ สวยมากเลยครับ วัดขนอนใต้นะครับ นี่ครับ ไปชมด้านในน้ำกันครับ นี่ครับ พระอุโบสถนะครับ เพิ่นเพิ่ง ทำเสร็จใหม่ ๆ นะครับ เขาเคยมาที่นี่หนึ่งคลิปแล้วนะครับ โอ้เห็นหยังแล้วนะ โอ้เพิ่น พากันกวาดใบไม้ กวาดใบไม้แห้งให้วัดนะครับบุดา ใบไม้ รกขนาดเลย เก่งมากครับ ค้างคาวแม่ไก่กะยีดูนะครับดำๆนะครับ อยู่ข้างหลัง ในประวัติศาสตร์กับรัชกาลที่5นะครับ เคยเสด็จมา ชมค้างคาวแม่ไก่นะ วัดแห่งนี้เหมือนกันนะครับ แต่วัดนี่ก็ มีมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ประวัติของวัดนะครับ โอ้ ชุดยอดเลยครับ เก่งมากๆเลย โอ้ใบไม้มันเยอะเกินไปแม่นบ่ครับ
ทำบุญครับ
ทำบุญครับโอ้ กวาดใบไม้ก็ได้บุญแม่นบ่ครับ ประตูทางเข้าไปอุโบสถเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดใหม่นะครับ สวยงามครับ นี่ จุดชมค้างคาวแม่ไก่นี่นะครับ Amazing มาก ๆ เลยครับ และเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์นะครับเนี่ย ไม่ไปไหนเลย จะอยู่ตรงนี้ตลอด โอ้ย พระวิหารนี่ปิดนะครับ ขอชมบ่ได้เลยครับเป็นปิดชั่วคราวนะครับ ที่ว่ามี รอยพระพุทธบาทจำลองอยู่ด้านในนะครับ ไม่ได้เข้าไป ไหว้รอยพระพุทธบาทเลย นี่โอ้โหสองต้นเลยครับนะ ซ้ายขวานี่ครับดำเลย นะโมจำได้บ่ครับ เคยมาเนี่ย
เคยมาครับ
จำได้บ่
จำได้ครับ
จำได้บ่ครับ
ครับ
อ๋อตัวใหญ่ขนาดเลย ซูมลองมึงดูซูมได้บ่นอนนี่เนาะ เห็นบ่ครับ เต็มเลยปานหมากไม้ เพิ่นปิดนะครับ พระอุโบสถกับบ่ให้เข้าเนาะครับเพิ่นปิดหมดเลย บ่ได้เข้าไปไหว้พระในพระอุโบสถเนาะครับ รอยพระพุทธบาทก็ไม่ได้เข้าไปกราบเลยนะโมอดเลย ไปแล้วก็กลับที่วัดปิดครับ สงสัยจะในช่วงของนี่แหละครับโควิดเนี่ยนะครับ ก็เลยปิดไม่ให้เข้าชม ไปแล้วกลับกันดีกว่า เอาบ๊ายบายท่านผู้ชมด้วย
บ๊ายบาย
เจอกันไหมเนาะครับ
เจอกันใหม่นะครับพี่น้อง
ครับ